สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับ ARISA in Japan นะคะ วันนี้ ARISA ก็พาทุกท่านนะคะเข้าครัว วันนี้นะคะไม่ได้ทำอาหารนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมในการทำไอศครีม โอ้ย ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะจะทำขนมถ้วยฟูและทำจากไอศครีม คือว่าเป็นเมนูที่แปลกใหม่ไม่เคยทำมาก่อน โดยปกติแล้ว ARISA จะไม่ค่อยถนัดเรื่องทำขนมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำกี่ครั้งก็ไม่เคยสำเร็จ เป็นคนที่แบบไม่ได้ใส่ใจละเอียดแบบจนทำขนมได้นะคะ เพราะว่าอาหารแล้วก็ขนมนะคะมันจะต่างกันมากนะคะ ก็วันนี้จะลองทำเพราะว่าลูกสาวก็ปิดเทอมนะคะ แล้วก็ลูกสาวชอบทำขนมเนาะ ก็เลยอยากจะลองหัดทำขนมเมนูแปลกใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไปเจอเมนูเลยนี้เลยค่ะ ก็คือเอาไอศครีมนะคะ แล้วก็แป้งแพนเค้กและไม่ต้องอบนะคะ และวัตถุดิบก็ไม่เยอะแยะ คิดว่าคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ในช่วงที่เด็กๆ อ่า ปิดเทอม ทำให้เพื่อนๆของลูกทานอย่างนี้ค่ะ ไอศครีมนะคะ เราเอารสใดก็ได้ที่บ้านเราที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ถ้าอยากให้สีสันสวยงามแล้วก็เอาสีอย่างอื่นมา แต่ว่าถ้าเป็นรสผลไม้นะคะ มันจะไม่ฟูนะคะ ต้องเป็นแบบว่ารสวานิลารสช็อกโกแลตชิพ รสชาเขียวประมาณนี้ค่ะ แล้วใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วนปริมาณนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ก็คือเวลาเราผสมค่ะ ก็คือให้เราต้องละลายไอศครีมก่อนนะคะ ให้เขาเป็นแบบว่าไม่ได้แข็งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแป้งค่อยๆใส่ลงไปและคนให้เขาข้นไม่เหลวจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ คนให้ละเอียดและหาแม่พิมพ์หรือว่าถ้วยที่สามารถนำไปนึ่ง ในกระทะไม่จำเป็นต้องเป็นหม้อนึ่งหรือว่าจะเป็นหม้อนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ ARISA ก็ใช้กระทะเทฟลอนปกติกับถ้วยฟอยล์ที่ซื้อมาจากร้าน หนึ่งร้อย เยนหรือว่าร้านไดโซนั่นเองนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะซื้อมาจากร้านซีเรียนะคะ น่า น่าจะประมาณนี้นะคะ คือร้านร้อยเยนก็มีหลายบริษัทมากเลยนะคะ แต่ส่วนมากจะเห็นร้านซีเรียกับไดโซเนาะ แต่ร้านซีเรียแบบอะไรก็แบบหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครอ่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเมืองไทยก็มีร้านหนึ่งร้อยบาทเนาะ ก็ลองไปดูนะคะ ร้านไดโซ แล้วส่วนแป้งแพนเค้ก อันนี้ ARISA ก็ซื้อแป้งแพนเค้กในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านเราก็น่าจะใช้ได้ เพราะ เพราะว่าขอให้เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูป หรือว่าใครที่ผสมเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็ลองผสมแล้วทำดูนะคะ ก็แต่คิดว่านะคะ ไอศครีมมะพร้าวน่าจะไม่ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีจะลองทำดูนะคะ แล้วไอศครีมอันนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้เมนูขนมได้หลายเมนูมากๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสจะลองทำเรื่อยๆ แล้วก็ถือโอกาสที่ ARISA ก็ได้ทำครั้งแรก แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ จำเป็นต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ เด็กๆเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วก็เสียงคุณสามีก็ดูทีวีด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คนประมาณนี้นะคะ ให้เขาข้นๆแบบเนี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย ก็คือใช้ได้นะคะ กับแป้งนะคะ ก็คือแบบไม่เหลวไม่แข็งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ตั้งเอาเนี่ยค่ะ เอาที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ในแม่พิมพ์ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมา ลองกะๆเอานะคะ เหมือน ARISA ก็จะใส่ประมาณ สองช้อนนิดๆที่ที่เห็นอยู่นะคะ ก็แล้วก็เราก็ไล่ฟองออกให้เขาเท่ากันนะคะ ส่วน ARISA ก็จะมาผสมแบบลาย ลองทำหลายๆอย่างค่ะ ก็การเรียนรู้นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ทำขนมเก่งนะคะ อาหารก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าชอบทำนะคะ ชอบทำ ชอบลองนะคะ อะไรแปลกใหม่ก็อยากจะลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเราใส่ครบแล้วก็ไม่ต้องรอเวลานะคะ เราสามารถนำไปนึ่งได้เลย วันนี้ ARISA ก็ไม่ได้ใช้หม้อนึ่งนะคะ ใช้กระทะเทฟลอน แล้วก็ใส่น้ำประมาณ คือไม่ได้เยอะจนเกินไป เพราะว่าเขาเดือดแล้ว อ่า เดี๋ยวจะน้ำจะเข้าตรงขนมของเรานะคะ ก็ให้พอดีแล้วก็มีฝาปิดค่ะ อ่า นึ่งประมาณต้มไปประมาณ เอ่อ สิบสอง นาทีนะคะ เพราะว่าแม่พิมพ์มันก็ขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์ แล้วก็ปริมาณของขนมด้วยนะคะ ก็อันนี้แม่พิมพ์อันนี้จำไม่ได้ว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามแบบจดรายละเอียดเผื่อใครทำตามนะคะ คือแม่พิมพ์อันนี้มันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วเราก็ใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็คือแม่พิมพ์เราใช้อะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ถ้วยได้นะคะ ก็คล้ายๆเราทำไข่ตุ๋นเลยเนาะ ขนมนะคะ <laughs> ถ้วยฟู คิดว่ามันง่ายมากๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ นี่เป็นเมนูที่แบบว่าไปเปิดนะคะ TikTok นะคะ เราก็ไปเจอค่ะ เฮ้ย น่าลองทำจังเลย แล้วก็ลูกก็บอกว่าคุณแม่ทำขนมไม่เป็น อ่ะ ลองลองลูกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นลองครั้งแรก พอเรานึ่งออกมาค่ะ กินกับกาแฟนะคะ แล้วแขกมาที่บ้านพอดีเลยค่ะ ก็อร่อยใช้ได้และง่ายมากๆ ส่วนท็อปปิ้งนะคะ ลูกสาวก็บอกว่าอยากจะใส่ท็อปปิ้งสีสันน่ารักอะไรกับเด็กๆนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ลวดลายไม่ชอบก็เอาแบบว่าทีละอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย จะมีแบบตัดออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็มีให้สองแบบนะคะ เผื่อใครที่แบบเบื่อไม่อยากดูนานๆอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แค่เอามาใส่น้ำประมาณเนี้ย กระทะเฉยๆเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ไม่ต้องสนใจเลยนะคะ แต่ว่าไฟเนี่ยก็แรงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะคะ ก็ต้องคอยดูน้ำแห้งด้วยนะ เดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะคะ ไหม้กระทะด้วยไม่คุ้มนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คอยเปิดดูก็ได้นะคะ พอครบ สิบสอง นาที เอ๊ะ มันยังไม่ฟูดีหรือไม่ ใครจะเอาไม้จิ้มลงไปถ้าไม่แน่ใจนะคะ แล้วถ้าเกิดไม่มีแป้งติดไม้มาก็แสดงว่าสุกเหมือนเราอบเค้กปกติเลยค่ะ แต่ถ้าใครเคยทำขนมถ้วยฟูนะคะ ก็ลองใช้ส่วนผสมขนม อ่า เป็นแป้งขนมถ้วยฟู แล้วก็ลองผสมไอศกรีม วานิลาชาเขียวช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ ใครก็ทำได้นะคะ ไม่มีเตาอบเลยไม่ต้องใช้นะคะ แล้วก็เป็นเมนูวันหยุดด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะหาเมนูขนมแปลกใหม่มาให้เพื่อนๆได้ลองทำแบบ ง่ายๆเนาะ โดยที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบหรือว่าไม่ต้องตวงอะไรเยอะแยะ เพราะว่าโดยส่วนตัว ARISA ก็ไม่ชอบมานั่งตวงนั่งจับเวลาอะไรที่มันละเอียดนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เนาะทำอาหารก็เห็นเคยเห็นใช่ไหมคะ คือสับๆๆแล้วก็ผัดๆๆให้มันสุกกินได้ บางทีก็เค็มไปหวานไป <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ วันนี้ก็เอารูปภาพมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ จำเป็นต้องปิดเสียงเพราะว่าเสียงคนในบ้านเต็มเลยนะคะ ก็อย่างอย่างที่เห็นค่ะ ทุกคนก็ลองไปซื้อดูนะคะ ก็ง่ายมากๆ เผื่อใครที่อยากทำเผื่อว่าจะมีประโยชน์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ชอบไม่ชอบก็ให้อภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบคลิปนี้ก็มีคลิปเก่าๆก็มี หรือว่ารอคลิปหน้าก็ได้นะคะ ก็ลองให้โอกาสในการเรียนรู้สำหรับ ARISA in Japan ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกของ YouTube แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใน YouTube แล้วก็ญาติพี่น้อง แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หากท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากจะให้ลองเมนูอะไรนะคะ ก็จะพยายามหามานะคะ เผื่อเป็นไอเดียด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าลูกก็อยู่บ้านนะคะ ปิดเทอมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้าใจค่ะ